วันนี้เอาเรื่องราวของธุรกิจออนไลน์มาเล่าให้เพื่อนฟัง เพราะว่ามันปังกว่าที่เราคิดนะครับ
Cause I'm really in love with you. When I'm looking pictures of you.
สวัสดีครับ โควิด สิบเก้า ระบาดระยะแรกเมื่อปีกลาย ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ได้ผลกระทบเต็มเป่าเลยฮะ นั่นจึงเป็นสาเหตุให้ได้เข้ามาอยู่ในวงการออนไลน์ โดยการเป็นแม่ค้าออนไลน์ครับ ซึ่งตอนที่ยังไม่ได้เกี่ยวดองหนองยุ่งกับออนไลน์น่ะ ก็คงไม่ต่างอะไรกับเพื่อนสักเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าเคยได้ยินใครต่อใครหลายคนพูดถึงคนที่มาทำออนไลน์แล้วประสบความสำเร็จครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่บี้เดอะสกาหม่อมถนัดแดก หรือว่าน้องเบสลูกสาวเฮียสมรักคำสิงห์ที่เขาเป็นยูทูบเบอร์พวกเนี้ยรายได้ระเบิดเถิดเทิงกันเลยทีเดียวเชียว หรือจะเป็นศิลปินรุ่นใหม่ที่เขาแจ้งเกิดให้กับตัวเอง โดยไม่ต้องง้อค่ายเพลงฮะ ทั้งลำไยไหทองคำแช็คชุมแพ หรือว่ามนแคนแก่นคูณ วอนหลวงพ่อรวยเนี่ย โอ้โห ฟาดยอดวิวเป็นร้อยๆล้านวิวเลยนะฮะ ในวงการไลฟ์ขายของเราก็ได้ยินชื่อของเจ๊น้ำอย่างเงี้ย หรือว่าบางอาซันขายอาหารทะเลแห้งสตูล แล้วก็ยังมีพิมรี่พาย <laughs> คนนี้กำลังดังระเบิดระเบ้อนี่แหละครับ ซึ่งแต่ละคนรายได้อู้ฟู่กันทั้งนั้นแหละ รวมไปถึงพวกทำคอร์สสอน อาจารย์บัณฑิตเนี่ย คุณเอเทน คุณขุนเขา คุณชอน ผู้กองเบ้น ครูเงาะ หรือจะดูพวกขายของผ่าน เฟซบุ๊ก ก็หลายคนครับ ที่เคลมกันว่าขายของได้เดือนละหลายหลายล้าน เช่น คุณพอตีสิบเนี่ย คุณเชนธนา เจ๊หนึ่งบางปู โอ้ยจะละไหนก็ไม่หวั่นไม่ไหวนะครับ อันนี้ยังไม่ได้พูดถึงแพลตฟอร์มพวก Lazada Shopee เจ ดี ดอท คอม ที่คุยกันว่ากวาดยอดขายถล่มทลาย โดยเฉพาะวันที่เขาจัดแคมเปญยอดขายเนี่ยเป็นร้อยๆล้านเลยนะครับ บอกตรงๆว่าที่แรกผมก็ไม่ค่อยจะเชื่อสักเท่าไหร่ครับ คิดว่าโฆษณาหรือว่าขี้โม้กันก็ซะมากกว่า แต่ครั้นพอได้มาคลุกคลีตีมงอย่างใกล้ชิด เฮ้ย นี่มันเรื่องจริงนี่หว่า เพราะผมคลุกอยู่กับแม่ค้าออนไลน์ที่เขาขยับเลเวลมาเป็นนักธุรกิจออนไลน์ฮะ อ๋อเดี๋ยวก่อน ขออนุญาตขยายความตรงนี้หน่อยนะฮะ แม่ค้าออนไลน์ก็คือพวกขายของออนไลน์ทั่วๆไปที่เราพบเจอ ถ้าเป็นรุ่นเก่าหน่อยก็มักจะโพสต์ใน Facebook ใน ไลน์ แล้วก็ขายสินค้า เสร็จแล้วก็มานั่งแพ็คแล้วก็หิ้วไปส่งเคอรี่อะไรก็ว่ากันไป ที่พอขายได้ก็อาจกำไรเดือนละ สามสี่ พัน หรือที่ขายดีจัดๆก็อาจจะได้ถึง สี่ห้าหมื่น ประมาณเนี้ย แต่ที่ผมสัมผัสนี่เขาหันมาขายส่งทางออนไลน์ครับ แบบว่ามีพวกรายย่อยมาสั่งสินค้าไปขายปลีกอีกทีนึง พูดง่ายๆก็เป็นวิธีการขายเดิมๆของบ้านเรานี่แหละครับ ที่มียี่ปัวซาปัวร้านค้าย่อยอะไรก็อย่างนี้แหละ และเมื่อผสานกับวิธีการสมัยใหม่ที่ใช้วิธีการยิง ad ผ่าน Facebook สร้างแฟนเพจเปิดหน้าร้านในโลกออนไลน์ โอ้ย ทีนี้แล้วก็ขายกันระเบิดระเบ้อเลยสิครับ เพราะว่ามันเป็นการทำงานที่ใช้พลังทีมด้วย และแน่นอนฮะ ยอดจะถล่มทลายกว่าแม่ค้าออนไลน์ทั่วๆไปครับ ดังนั้นจึงไม่แปลกใจที่เห็นเพื่อนร่วมงานมีรายได้เดือนละหลายหลายแสนจนเกินหลักล้านต่อเดือนเนี่ยแทบจะเดินชนกันตายเลยครับ ที่ผมพูดนี่ธุรกิจออนไลน์นะฮะ ไม่ใช่พวก เอ็ม แอล เอ็ม เครือข่ายหรือว่าแชร์ลูกโซ่ครับ ซื้อมาขายไปตรงๆนี่แหละ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรารู้เทคนิคเห็นช่องรับรองครับ พลิกชีวิตได้เลยนะฮะ ไม่เชื่อลองเอาตัวเองเข้าไปคลุกคลีกับธุรกิจออนไลน์แบบจริงจังดูสิครับ ทุกวันขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แตงวรสิทธิ์